จะเป็นการสาธิตในเรื่องของวิธีการขจัดน้ำในแก๊สโซฮอล เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วว่าในน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล มีส่วนผสมของน้ำอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งการที่เกิดน้ำในถังน้ำมันสำหรับรถยนต์ที่ใช้แก๊สโซฮอลจะทำให้เกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ เกิดสารคาร์บอนิลนะซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งในอากาศ ตลอดจน มีผลทำให้รถยนต์ของท่านสะดุดสะอึกเร่งไม่ขึ้นจนกระทั่งถึงน็อก วิธีการดูแลโดยทั่วไปก็คือนำรถเข้าศูนย์ ทำการถอดถังล้างเปล่าทุกหกเดือน แต่มีอีกวิธีหนึ่งง่ายๆก็คือ ใช้ FORTRON Fuel Booster Treatment โดยเติมทุก ห้าพัน กิโลเพื่อการขจัดน้ำในถังน้ำมันโดยที่ไม่ต้องถอดถังล้างเปล่า โดยที่ไม่ต้องถอดถังล้างเปล่า ซึ่งวิธีการจะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญติดตามชมได้ครับ สมมุติว่า หลอดทดลองนี้ เป็นเสมือนกับถังน้ำมันที่อยู่ ภายใต้รถของท่าน นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยจะมีน้ำมันแก๊สโซฮอล อยู่ในถัง ในระดับหนึ่ง ดังที่เรียนแล้วน้ำในถังน้ำมันเกิดขึ้นทุกคืนเนื่องมาจากว่า กลางวัน ดินจะเก็บความร้อนเอาไว้กลางคืนดินคายความร้อนทำให้เกิดการควบแน่นขึ้นทั้งนอกถังและในถัง ในส่วนที่อยู่นอกถังหลังจากที่สตาร์ทรถแล้วรถเคลื่อนที่เมื่อโดนลมตัวที่อยู่ส่วนที่อยู่นอกถังก็จะถูกพัดออกไป แต่ส่วนที่อยู่ในถัง ก็จะถูกน้ำมัน ซึ่งมีการเขย่าของถังจากการเคลื่อนตัวของรถกวาดเอาน้ำลงไปอยู่ที่ก้นถังน้ำมันเนื่องมาจากว่าคุณสมบัติของน้ำหนักกว่าน้ำมัน เราจะเห็นในการแยกชั้นของน้ำกับน้ำมัน นะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถทดสอบน้ำได้โดยใช้ water finding paste ซึ่งปกติจะใช้ในการ ทดสอบน้ำในถังน้ำมันใต้ดินของทุกสถานีบริการน้ำมันก่อนที่จะลงน้ำมัน นะครับผมจะทดสอบให้ดูว่า ครีมตัวนี้นะครับจะทำปฏิกิริยาอย่างไรกับน้ำในน้ำมัน นะครับ ครีม Water Fighting Paste นี้เมื่อสัมผัสถูกน้ำมันจะไม่เกิดปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้น แต่เมื่อสัมผัสถูกน้ำจะเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที แค่ระดับของน้ำเท่านั้น ถ้าหากว่ามีน้ำอยู่ในถังน้ำมัน อาการของรถเมื่อสตาร์ทนะครับ ปั๊มที่จ่ายจ่ายน้ำมันจะหรือที่เรียกว่าปั๊มติ๊กจะดูดเอาน้ำมันและน้ำเข้าไปในระบบเผาไหม้ ซึ่งจะทำให้การเผาไหม้เนี่ยไม่สมบูรณ์เกิดเป็นคราบน้ำมันเหนียว และมีบางส่วนที่ไปอุดตันหัวฉีดทำให้สิ้นเปลืองน้ำมัน รถเกิดการสำลักสะดุดสะอึกเร่งไม่ขึ้น นะและทำให้เกิดมลพิษขึ้น วิธีการแก้ โดยใช้ FORTRON Fuel Booster Treatment นะครับ ผมนำมาใส่ในกิ๊กเกอร์นะครับ ซึ่ง Fuel Booster Treatment จะเป็นสีทับทิมนะครับ เติมลงใส่ในถังน้ำมันทุก ห้าพัน กิโลภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที สังเกตว่า ในส่วนที่แยกชั้นของน้ำหายไป เรามาทดสอบดูซิว่า ยังคงมีน้ำอยู่ในน้ำมันอีกหรือไม่ ด้วย ครีมหลอดเดิมนะครับ และจุ่มลงไปนะครับ เมื่อชักขึ้นมาถ้าหากว่ามีสีแดงที่ปลายไม้แสดงว่ายังมีน้ำอยู่นะสังเกตดูได้ว่าครีมยังเป็นสีเหลืองอำพันเหมือนเดิมนะครับ โดยไม่มีสีแดงมาปะปนเลย นั่นแสดงว่าน้ำได้ถูกขจัดออกไปแล้ว ด้วยประสิทธิภาพของ FORTRON Fuel Booster Treatment เพียงแค่ท่านเติม Fuel Booster Treatment ในถังน้ำมันทุก ห้าพัน กิโล ท่านไม่ต้อง ท่านไม่ต้องไปเอ่อเสียค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมากในการที่เข้าศูนย์เพื่อไปถอดถังล้างเปล่า ไม่ต้องไปเสียเวลาครึ่งวันนะและไม่ต้องเสียน้ำมันค้างถังนะซึ่งโดยปกติแล้ว ถ้าหากว่าท่านไปใช้วิธีการถอดถังล้างเปล่าจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ สามพัน บาทขึ้นไปสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน แต่ที่สำคัญที่สุด การถอดถังล้างเปล่าทำความสะอาดได้แต่เพียงถังน้ำมันซึ่งเป็นส่วนล่างของระบบเชื้อเพลิงเท่านั้น แต่ถ้าหากท่านใช้ FORTRON Fuel Booster Treatment ท่านจะสามารถทำความสะอาดได้ทั้งระบบ หก ขั้นตอน ตั้งแต่ถังน้ำมันยันปลายหัวฉีด นี่คือประสิทธิภาพ อันยอดเยี่ยมของ FORTRON Fuel Booster Treatment ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด ของโลกแห่งการบำรุงรักษารถยนต์ตามระยะทาง และเป็นเอกสิทธิ์หนึ่งเดียวของ FORTRON เท่านั้น FORTRON Fuel Booster Treatment จึงเป็นผลิตภัณฑ์เดียวในโลก และมีสิทธิบัตรในการที่จะดูแลบำรุงรักษารถยนต์ที่ใช้แก๊สโซฮอลในประเทศไทยได้โดยตรง สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการขจัดน้ำในน้ำมันไบโอดีเซล เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ นะรัฐบาลได้มีนโยบายให้ใช้ไบโอดีเซล บี ห้า ผสมในทุกหัวจ่ายของน้ำมัน ในน้ำมันไบโอดีเซล ส่วนใหญ่จะมาจากปาล์มน้ำมัน ซึ่งคุณสมบัติของปาล์มน้ำมันจะมีกรด ไขมันที่ไม่อิ่มตัวเป็นคราบแขวนลอยอยู่ พร้อมที่จะจับ กับ พร้อมที่จะจับและเกิดปฏิกิริยาที่เป็นลักษณะที่เป็นเมือกหรือเป็นเจล นะหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าเจลลี่ ต่อไป จะเป็นการสาธิต เรื่องของการขจัดน้ำ และสลายไขมันในน้ำมันไบโอดีเซล ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา รัฐบาลมีนโยบายให้ใช้ บี ห้า ผสมในน้ำมันดีเซล ทุกแบรนด์ทุกหัวจ่าย น้ำมันไบโอดีเซลสกัดจากน้ำมันปาล์มซึ่งมีคุณสมบัติคือมี คราบแขวนลอยซึ่งเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว ที่พร้อมจะเกิดที่พร้อมจะเกิดปฏิกิริยาเป็นเมือก เมื่อโดนความร้อน ซึ่งเมือกต่างๆเหล่านี้จะไปอุดตันชิ้นส่วน ภายในเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์ไม่สามารถเคลื่อนตัวได้สะดวกนอกจากนี้ยังมีกรดไขมันอิ่มตัวที่ จะจับตัวเป็นก้อนแข็งเมื่อกระทบกับความเย็น ดังนั้นในน้ำมันไบโอดีเซลจึงประกอบไปด้วยน้ำและเมือกรวมกระทั่งถึง ของแข็งต่างๆนอกจากนี้ยังมีในส่วนของเชื้อรา ประเภทฟันไก่และแบคทีเรียประเภทไมโครบอล ที่ คอยกัดกร่อนชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์อีกด้วย การดูแลรักษารถยนต์ที่ใช้ไบโอดีเซลจึง ควรที่จะเข้าศูนย์ล้างถังทุกหกเดือน เปลี่ยน กรองโซล่าหรือกรองเชื้อเพลิงดีเซลทุก สองหมื่น กิโล จากปกติถ้าหากว่าท่านใช้ไบโอดีเซล จากปกติถ้าหากว่าท่านใช้น้ำมันดีเซลหมุนเร็วธรรมดา จะเปลี่ยนกรองเชื้อเพลิงดีเซลทุก สี่หมื่น กิโล แต่เมื่อใช้ไบโอดีเซลแนะนำให้เปลี่ยนทุก สองหมื่น กิโล เพื่อป้องกันการ กระตุกสะอึกเร่งไม่ขึ้นจนกระทั่งถึงน็อก ในส่วนของคราบไขมันในน้ำมันไบโอดีเซล จะเข้าไปจับชิ้นส่วนภายในต่างๆ เช่น เอส วี Valve ตัวเดิน supply pump supply pump ทำให้ เอส วี Valve เคลื่อนตัวไม่สะดวก ทำให้รอบเดินเบา ดับไม่มีแรง ซึ่งถ้าหากว่าท่านเข้าไปใน ศูนย์ บริการรถยนต์ จะต้อง ซึ่งถ้าหากท่านเข้าไปใช้บริการในศูนย์บริการรถยนต์ หากรถของท่านพ้นจากระยะประกันจะต้อง เสียค่าใช้จ่ายประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไป วิธีการดูแลคือเข้าศูนย์ล้างถังทุกหกเดือน นี่คือตัวอย่างของน้ำมันไบโอดีเซลที่มีคราบไขมันเกาะอยู่นะครับ ลักษณะก็คือเป็นกลีเซอรีน นะที่อยู่ในถังน้ำมัน โดยที่เรามองไม่เห็น นอกจากนี้นี่คือตัวอย่างของเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียที่ผสมอยู่ในน้ำมันไบโอดีเซล นะ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำความสะอาดและขจัดทิ้ง โดยปกติแล้วการใช้น้ำมันไบโอดีเซล ผู้ใช้รถควรเข้าศูนย์ถอดถังล้างเป่าทุกหกเดือน เพื่อรักษาให้เครื่องยนต์สะอาด แต่การเข้าศูนย์ถอดถังล้างเป่ามีค่าใช้จ่ายประมาณ สี่พัน บาทขึ้นไป เสียเวลาประมาณครึ่งวันถึงหนึ่งวัน และเสียน้ำมันค้างถัง จึงมีวิธีง่ายๆด้วยการใช้ FORTRON จึงมีวิธีการง่ายๆด้วยการใช้ FORTRON Truck Power ในการดูแลรักษารถยนต์ที่ใช้ไบโอดีเซล โดยเติม FORTRON Truck Power ทุก ห้าพัน กิโล เพื่อทำความสะอาดและสลายไขมันในถังน้ำมันและระบบเชื้อเพลิง สาธิตวิธีการ ขจัดน้ำในน้ำมันไบโอดีเซล สมมุติว่าหลอดทดลองนี้เป็นถังน้ำมันที่อยู่ใต้รถของท่าน นี่คือ นี่คือน้ำมันไบโอดีเซล บี ห้า ซึ่งโดยปกติแล้วจะมีในถังน้ำมันจะมีน้ำมันอยู่ในระดับหนึ่ง ถังน้ำมันจะอยู่ใกล้กับพื้นถนน ดังนั้นในเวลากลางคืนดินจะคายความร้อนทำให้เกิดการควบแน่นขึ้นทั้งนอกถังและในถัง เมื่อตอนเช้าสตาร์ทรถเมื่อรถวิ่งส่วนที่อยู่นอกถัง ตอนเช้า เมื่อรถวิ่งส่วนที่อยู่นอกถังจะถูกลมพัดไปแต่ส่วนที่อยู่ในถัง จะถูกน้ำมันกวาดลงไปสู่ก้นถังเนื่องมาจากว่าคุณสมบัติของน้ำหนักกว่าน้ำมัน นี่เป็นครีม ที่ใช้ทดสอบน้ำในน้ำมัน ที่เรียกว่า Water Finding Paste ปกติแล้วจะใช้ทุกสถานีบริการน้ำมันหรือปั๊มน้ำมันก่อนที่จะลงน้ำมันในถังน้ำมันใต้ดิน เราจะทำการทดสอบโดยใช้ครีมนี้ ทดสอบว่า มีน้ำอยู่หรือไม่ ครีมนี้จะมีสีเหลือง อำพัน นะ Water Finding Paste เมื่อกระทบถูกน้ำมันจะไม่เกิดปฏิกิริยาใดๆทั้งสิ้น แต่เมื่อสัมผัสถูกน้ำจะเกิดเป็นสีแดงทันทีแค่ ระดับของน้ำเท่านั้น ถ้าหากมีน้ำอยู่ในถังน้ำมัน ดังที่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วก็คือเข้าศูนย์ถอดถอด เข้าศูนย์ถอดถังล้างเปล่าซึ่งมีค่าใช้จ่าย สี่พัน บาทขึ้นไปเสียเวลาครึ่งวันถึงหนึ่งวัน เสียน้ำมันค้างถัง ซึ่งวิธีการถอดถังล้างเปล่าทำความสะอาดได้แต่เพียงถังน้ำมันส่วนล่างเท่านั้นแต่ในระบบเชื้อเพลิงหรือระบบเผาไหม้ไม่ได้ทำความสะอาดด้วย ปัจจุบันมีวิธีการง่ายๆซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่แห่งการดูแลรถยนต์ ที่ใช้ไบโอดีเซล คือ FORTRON Truck Power โดยการเติม FORTRON Truck Power ลงในถังน้ำมันเชื้อเพลิงทุก ห้าพัน กิโล ในตัวของผลิตภัณฑ์ FORTRON Truck Power จะเป็นสี ฟ้าเข้ม เมื่อเติมลงไปในถังน้ำมัน และรถวิ่งไป ภายในเวลาไม่กี่วินาที น้ำจะถูกขจัดออกไป ด้วยประสิทธิภาพของ FORTRON Truck Power เรามาทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งว่า ยังมีน้ำอยู่หรือไม่ ด้วยการใช้ไม้แท่งเดิมและครีมหลอดเดิม ซึ่งถ้าหากว่ามีน้ำอยู่ในถังอยู่ในน้ำมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง ตอนนี้ท่านจะเห็นว่าปลายไม้ไม่มีสีแดงปะปน นั่นแสดงให้เห็นว่าน้ำได้ถูกขจัดออกไปจากน้ำมันแล้ว นี่คือประสิทธิภาพอันสุดยอด แห่งนวัตกรรมการบำรุงรักษารถยนต์ตามระยะทาง FORTRON Truck Power ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของการดู ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ของการบำรุงรักษารถยนต์ตามระยะทาง และเป็นเอกสิทธิ์เดียวของ FORTRON ในการดูแลรถที่ใช้ไบโอดีเซล บี ห้า โดยตรง